ใครบอกว่าต้องเป็นรถคูเป้รถซีดานรถซาลูน เอาแบบกลับบ้านหรูๆเท่ๆดีกว่า ไม่เคยขับด้วยไม่เคยนั่งถ้าคาดหวังขนาดนั้นผมว่าผมมาเช่าสนามพีระแล้วมาวิ่งเองดีกว่า
เสียวมากเลยอะ
คันนี้เลยที่อยากได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมตั๋ง CSL AutoTime เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสบายดีไหมและเราอยู่กับงาน BIMMERRACE 5 นั่นเองงานที่รวมทั้งรถแข่งรถบ้านมาเล่ารายละเอียดให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับกิจกรรมกันก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับงาน BIMMERRACE คืออะไรก็ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าในกลุ่ม character ของคนที่เล่นรถโดยเฉพาะแบรนด์ดังๆเลยในฝั่งเยอรมันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz Audi BMW Porsche ทุกแบรนด์ล้วนมีรถแรงใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็ในกลุ่มรถแรงในแต่ละกลุ่มนั้นน่ะก็จะมีคล้ายๆกับว่า character ของตัวเองในที่นี้หมายความว่าอะไรนะครับก็หมายความว่าใน Mercedes-Benz อาจจะเป็น Luxury Comfort ใน BMW อาจจะเป็น Luxury Sport หรือว่า Audi ดังเรื่อง Quattro ขับ 4 นะครับทุกคันล้วนมีคล้ายๆกับว่า character ของตัวเองแล้วทางนี้ทางนั้นมันก็รวมไปถึงว่าพอมี character เด่นชัดของตัวเองเนี่ยคนเล่นก็จะรู้สึกว่าอยากเล่นรุ่นไหนแต่ละรุ่นมีความโดดเด่นของมันก็จะ คล้ายๆกับมีกลุ่มมีกวนนะครับที่มาของอารมณ์ BIMMERRACE เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจริงๆในต่างประเทศไม่มีนะเพื่อนๆรู้ไหมมันจะอารมณ์ประมาณว่า track day เรารู้จักกับเพื่อนคนนู้นคนนี้นะครับขับรถจริงๆไม่ได้หมายความว่าแบรนด์เดียวกันด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามันก็คือแบบการที่เรานัดรวมรถหลายๆคันไปวิ่งกันในสนามเพราะว่าต่างประเทศเขามี culture หรือ norm หรือว่าวัฒนธรรมการเอารถไปซิ่งในสนามกันอย่างเช่น Nordschleife นะครับที่สนาม Green Hell Nürburgring อะไรเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นว่า Sunday Coffee นัดกันตอนเช้าตอนเที่ยงวิ่งซื้อ one way ticket อารมณ์ประมาณว่าลงไปวิ่ง 20 โลออกมาอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งบ้านเราค่อนข้างจะมีอารมณ์นี้น้อยแล้วมันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้คนที่ขับ BMW อ่ะเวลาซื้อผมว่าถ้าไม่ได้ซื้อรถเพื่อใช้งานหรือว่าเป็นภาพลักษณ์อ่ะมันก็จะมีความที่อยากขับรถสปอร์ตอารมณ์แบบอาจจะเป็นรถบ้านแต่ว่าได้อยากได้ความสนุกได้ความรู้สึกดีกับการขับอะไรประมาณนี้อยากสนุกกับการขับรถไม่ได้อยากสนุกกับการนั่งรถอะไรเงี้ยก็จะมีอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งงานนี้เติมเต็มช่องว่างของการที่ถ้าเราคนเดียวไปนัดกับคนอื่นมันมีโอกาสจะไปงานแบบนี้ได้ค่อนข้างยากนะครับดังนั้นก็เลยมีผู้จัดขึ้นมาก็คือภายใต้ผมรู้สึกว่าจะเป็น Bimmer Magazine นะครับจัดงานนี้มาปีที่ 5 แล้วนั่นเองนะครับจัดมาติดต่อกันเรียงรายเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าได้รับความนิยมเยอะแยะมากมายแล้วก็มีรถค่อยๆมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปนะครับเพราะว่า อย่างผมจะไปชวนเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันก็คงจะยากใช่ไหมในการชวนว่าเอ้ยเพื่อนๆมากับผมไหมแต่ถ้ามีผู้จัดรวบรวมรถ distribute งานให้มีของชำร่วยมี souvenir มีเหรียญให้มีเสื้อให้ แล้วก็มีกิจกรรมให้นอกเหนือจากการมาวิ่งเฉยๆ มีของขายมี taxi driver มี fast lap มี hot lap ให้ลองได้นั่งได้ชิมอารมณ์ ความรู้สึกรถ BMW รุ่นปัจจุบันณปีนั้นๆ มันก็คงจะดีกว่านะครับ ที่มาของงานก็คือประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้แบบพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรจากแบรนด์รถ BMW เลยนะ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าการจัดงานแบบนี้มันมีข้อดีทำให้คนที่ขับรถในวงเดียวกันนะรู้จักกันและรู้จักกันจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิดการป้ายยากันขึ้น คุยเรื่องรถนู่นนี่นั่น โอเค ผมมางานเนี้ยผมก็ยังคุยเรื่องแบรนด์อื่นอยู่นะ เพราะว่าก็ไม่ได้ชอบ BMW แบรนด์เดียว แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะคุยเรื่องนี้กัน มันก็เกิดคล้ายๆกับ community คนเล่นรถเดียวๆกัน มันทำให้ มีแนวโน้มที่คนขับ BMW เนี่ยจะเปลี่ยนในอนาคตเนี่ยก็ยังอาจจะอยากเปลี่ยนมาเป็น BMW เหมือนเดิม เพราะว่ามีความ familiar มีความคุ้นชินเคยชิน มีความผูกพันบางอย่างเกี่ยวกับแบรนด์แบรนด์นี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็น business model ที่ดี ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีไม่กี่เจ้ามั้งที่ทำถ้าผมรู้จักก็มีแค่ 2 แบรนด์เท่านั้นนะครับ มี Porsche กับ BMW ที่จัดโดยผู้จัดใหญ่ๆนะ ไม่ได้หมายถึงว่านัดกันไปวิ่งเอง track day อะไรอย่างงี้นะ ถ้าไปวิ่งเอง track day อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็มีทุกแบรนด์แหละ Mercedes-Benz ก็อาจจะ คนขับนัดกันไปเองก็ได้ 435i รถแข่งนะครับเมื่อกี้ ระหว่างที่ผมเดินเพื่อนๆจะเห็นบรรยากาศนะครับ มีรถกลุ่ม BMW เรียงรายเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ที่เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นรถซิ่ง รถคลาสสิก รถแบบ exotic car ผมเรียกอย่างนี้ได้ไหมรถ M รถไม่ M รถ SUV ที่เราเดินผ่านมา มีทุกรูปแบบในงานนี้นั่นเองนะครับ และตอนนี้ผมกำลังจะเดินไปถ่ายรูปรวม เก็บภาพกันก่อนที่จะปล่อยให้ทุกคนเนี่ยได้ไปวิ่งได้ไปทำกิจกรรมกันนั่นเองนะ ก่อนหน้านั้นผมพูดว่า Bimmer Meet ใช่ไหมรวมเยอะ งานนี้รวมเยอะเหมือนกันแต่เป็นการรวมแบบเอามาวิ่งใน track ครั้งที่แล้วเหมือนเอาไปเจอกันวิ่ง gymkhana เล่นๆ แต่ละคันสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวยงามทุกคันอย่างซีรีส์3คันนี้นะครับ Sandwich Media ลายอะไรเต็มไปหมดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วกัน โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับกับการถ่ายรูปไปทุกคนกำลังแบบว่าเดินไปกันที่รถนะครับผมถือว่าวันนี้รถเยอะมากๆนะเพราะว่าผมเคยมาตั้งแต่งาน 3 4 ไล่มาปัจจุบันนี่ BIMMERRACE 5 นะครับ 3 4 ถ้าสังเกตดูมันจะมีแค่ 4 กรุ๊ปเท่านั้น วันนี้เหมือนจะมี A B C D E F น่าจะมีถึง 6 กรุ๊ปเลยก็คิดว่าในแต่ละปีก็ได้รับความนิยมได้รับความตอบรับจากเพื่อนๆที่ขับ BMW กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยินดีแทนผู้จัดด้วยนั่นเองนะครับนิดนึงอ่ะก่อนที่เราจะไปขึ้นรถหันมานิดนึง ขับอยู่ในกลุ่มสยาม GT อันนี้คือ M4 เลยนะเพื่อนๆ หายากมากแบบที่เขาจะเอามาวิ่งในสนามแล้วก็ 435i วิ่งอยู่ในกลุ่มสยาม GT ที่แบบ Unlimit Modify จะ Modify อะไรได้ก็เต็มที่เลยนะครับ เป็นคันที่ผมเชียร์มาตั้งแต่กลางๆปีแล้วมั้งดูมาตั้งนานแล้ววันนี้ไม่คิดว่าจะได้เห็นตัวจริงนะครับ โดยที่เจ้าของน่าจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับกับ M4 คันนี้ทำวิ่งลง track ไล่เบาทุกอย่างเพื่อนๆจะเห็น setup อะไรคันนี้ผมว้าวสุดแล้ว เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยมันจะหารถที่เป็น BMW แล้วกัน Modify เนี่ยค่อนข้างจะยากนะ Modify ในแบบ track car เลยนะ เพราะว่ามันมีอะไรสิ้นเปลืองที่มันค่อนข้างหายาก ยิ่งเป็นเครื่อง S55 ใน M4 เนี่ยยิ่งหายาก แต่ว่ามีคนเอามาทำใจถึงเหมือนกัน ถือว่าแบบว่าเป็นเด็กมาดูของเล่นในร้านของเล่นอารมณ์ Hot Wheels อะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยดูดิครับแล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่ง 435 นะครับผม วิ่งในกลุ่ม PT Magneton เหมือนกัน น่าจะเพิ่งมาจากสงขลาเลย ผมก็ติดตามงานมาเหมือนกันนะ ดูคันนี้วิ่งขึ้นโพเดียมด้วยนะครับ พี่เจ้าของก็แสดงความยินดีด้วย ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยมันต้อง setup แบบเนี้ย BMW มันต้องแบบซีรีส์4อ่ะมันไม่แบบนี้ไม่ได้ดูเพื่อนๆลองดูเครื่อง N55 เครื่องเดียวกับ M2 F87 นะครับมันมีติด roll bar ทุกอย่างเป็นรถแข่ง setup ล้อ slick แบบพร้อมวิ่งโชว์ตัวในงานนี้เลย ซึ่งก่อนหน้านั้นนะที่ผมเดินเดินดูอ่ะผมเห็นว่าเสียงมันแบบยิงสดเสียงดังมากเพราะมาก ใครบอกว่าต้องเป็นรถคูเป้รถซีดาน รถซาลูน รถวากอนเท่านั้น อย่างคันนี้นะครับ X4M Competition ก็มาวิ่งให้พวกเราได้ยลโฉมกันในสนามด้วยนะครับ มาดูกันว่า step จะเป็นยังไง แต่ว่าผมเคยได้ยินนะ ตัวถัง X4 เนี่ยมันมีการใส่ spot มีการใส่คล้ายๆ กับว่าตัวค้ำตัวถังอะเยอะมากๆ คือเขาว่ากันว่านะผมไม่เคยลองนะ เพราะในบ้านเรานี่หายากมาก เป็นอะไรที่แปลกมากเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่ รถย้ายเนี่ยราคาถูกกว่า M3 M4 นะ ถ้าย้ายคันนี้แล้วไม่ต้องจดอะไรวุ่นวายเลยนะครับ เพราะว่า X4 ในบ้านเรามันก็เป็นขับ 4 อยู่แล้ว แต่ผมบอกว่าหายากมาก อันนี้รถศูนย์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่ามันน่าจะขับดีกว่าซีรีส์5ซีรีส์3ตัวปกติอีก อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆ คนไหนมีความรู้ตรงนี้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกหน่อย ผมเคยเห็นคันนี้ในงาน BFT หรือว่า Bimmer Thailand Family แล้วแหละ แต่ไม่เคยลองเข้าไปคุยกับพี่เจ้าของตัวจริงนะครับ ไม่เคยถามว่า feeling เป็นยังไง X4M ราคาเกือบ 10 ล้าน ราคาพอๆกับ Cayenne เนี่ยมาวิ่งในสนามใน track แบบนี้มัน feeling เป็นยังไง E30 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากได้นะ E30 Coupe ตรงเนี้ยสวยงามมากอยากได้มากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรถที่พอเล่น BMW ยุคใหม่ๆ แล้วเราก็จะอยากได้รุ่นเก่ามาเก็บ มันเป็นความรู้สึกแบบคนเล่นรถละมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่เคยขับด้วย ไม่เคยนั่ง ถ้าตัวเก่าของ BMW ที่ผมเคยนั่งที่เก่าที่สุดนะเป็น M3 E36 ถ่ายไปแล้วนั่งไปแล้วนะครับ อันนั้น feel ดีเหมือนกัน จริงๆ น้องเจ้าของเขาเชียร์ผมรุ่นนั้นนะแต่ผมรู้สึกว่ากำลังดูอยู่หรือ E46 ดีหรือ M3 E30 ดีแต่ M3 E30 มันมีแต่พวงซ้ายก็อาจจะไม่ได้เอารุ่นนั้นนะครับ เดินมาเรื่อยๆเพื่อจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่รถแข่งไง ไม่ใช่แค่รถ M ไง มันมีแบบ Baby M หรือว่า 330e หรือ 320d ก็มาวิ่งได้นั่นเองนะครับ มีแบบว่าตามใจเพื่อนๆอ่ะ ผมเห็นซีรีส์7ยังมีมาวิ่งเลยอ่ะเดี๋ยวพามาดูคันนี้นิดนึงนะครับ นี่ ซีรีส์7ตอนลงไปถ่ายรูปกันใน pit ใน track นะครับผมเห็นว่าคันนี้ลงมาด้วยเพื่อนๆลองคิดดูดิรถผู้บริหาร full size มาซัดใน track เป็นยังไง ถ้าผู้บริหารมาด้วยคือหัวโยกแน่นอน นอกจาก BMW 4 ล้อยังมี BMW 2 ล้อกับ BMW Motorrad มาโชว์ให้ดูด้วยนะครับ คันนี้เลยที่อยากได้นะครับ S1000 RR และมีเพื่อนๆหลายคนขอ drag ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง มา keep connection แล้วไปเอาไปให้เพื่อนๆดูในช่อง ถ้าได้ก็จะดีแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าโกรธกันนะครับ มีหลายๆคนบอกว่าขอคันนู้นขอคันนี้ขอคันนั้นแล้วไม่ได้ดูเลย ผมก็ต้องบอกว่าการรวมรถเนี่ยว่ายากแล้วใช่ไหมการที่สถานที่จะว่างเนี่ยยิ่งยากกว่านะครับ คือมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยที่เป็นตัวแปรว่าเราจะได้ถ่ายหรือไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันแพงมาก ผมจะแบบไปถ่ายวันเดียวปิดสนามอะไรเงี้ยก็ไม่คุ้มมันต้องเลยรวมมาเยอะๆดังนั้นรออดใจกันนิดนึงนะครับได้ดูแน่นอน คันนี้น่าจะเป็น M2 อะถูกแล้ว แต่ผมคิดว่าคำว่าจอดตรงนี้น่าจะอารมณ์ประมาณว่า Fast Lap Hot Lap มา service ให้เพื่อนๆมาลองนั่ง แล้วก็มี instructor หรือนักแข่งขับให้นั่นเองนะครับ ก็นอกเหนือจากที่เพื่อนๆจะเอารถมาวิ่งเองเนี่ย บางคนอาจจะอยากได้กลิ่นอาย feeling แบบขับแบบ carry speed เข้าโค้งแบบยัดเข้าไปเลย แล้วก็แบบว่าขับให้มันเต็ม performance ของ grip ยาง ทุกโค้ง ทุกโค้งเกือบจะหลุดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเตรียมรถแบบนี้ไว้ให้นะครับ มี M340i มี M2 แล้วก็ M3 Touring F81 ทุกอย่างเหมือน M3 เลยยกเว้นข้างหลังเป็น Station Wagon เป็น M3 รุ่นแรกนะครับที่ทำขึ้นมาเป็นตัว 5 ประตู เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเคยเห็นเลยถูกต้องครับ เพราะว่าในประเทศไทยไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับโมเดลนี้ก็เลยไม่ได้เอามาขาย ซึ่งก็เป็นการดีที่บ้านเราเอามาแค่ตัว Touring ให้เพื่อนๆชม ไม่งั้นถ้าแบบเอาตัวซีรีส์ธรรมดามาขายด้วยมันก็จะซ้ำกันกับพวกซีรีส์ธรรมดานะครับ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ เรายังอวดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งช่วงเช้ายังไม่มีคนมาขับ แต่ว่าผมมาขับปุ๊บ2นาที19ผมไม่รู้ว่ารถอะไรแต่ว่าสนามนี้ผมขับบ่อยไง แต่แค่แบบน้ำหนักเบรกน้ำหนักคันเร่งอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยชินนั่นแหละ บรรยากาศที่คุ้นเคยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาวิ่งกันชิวๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ มันก็ต้องชิวๆอยู่แล้วแหละ มาฟังเสียงเครื่อง4 ลิตร V8 แม้ว่าจะเป็นเทอร์โบก็ตามนะครับ ยุคใหม่แล้วไง มันก็อย่างเงี้ยแหละ ปิดแอร์นะครับ เนี่ยกิจกรรมหลักๆ มันมีประมาณนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ไปลองขับ simulator สนาม Nordschleife สนาม Nürburgring อันเล็กมา ผมอยากรู้ว่าเวลาจะประมาณไหนปิด traction เข้าโหมดสปอร์ต ให้ครบนะครับ เปิด sport display พอรถพวกรถบ้านพวกนี้ มันวิ่ง endurance อะไรแบบนั้นไม่ได้นะ แล้วอย่างต่อไปนะครับเขาก็จะมีตัวจับเวลาให้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆมี timer ให้ว่าเราทำเวลาได้เท่าไหร่ปกติ track day ส่วนใหญ่ก็คือจะวิ่งไปเล่นๆนะใครมีก็มีไม่มีก็ไม่มีนะครับ งานนี้เขาก็เตรียมมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ดูว่าเราทำเวลาได้ดีขนาดไหน แต่ไม่ได้มีรางวัลอะไรให้นะนี่อาจจะมีตอนสุดท้ายผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ว้าว M4 แข่งสยาม GT ต่อท้ายผมตื่นเต้นมากคันนั้นแบบ set up รถสนามเลยนะครับ wing หลังใหญ่โตมโหฬาร front lip ใหญ่โตมโหฬาร
เอาละครับ ตอนนี้ รถนำขบวนเคลื่อนตัวแล้วครับ สัญญาณปืนลมมาแล้ว เดี๋ยวเคลื่อนตัวตามเลยนะครับ ตอนนี้รถหัวขบวนนำแล้วครับ
แต่ว่าข้อเสียของคันนี้นิดนึงเบาะมันไม่ค่อยล็อกตัวผมนะ เวลาขับไปแล้วมันจะตัวแบบ เลยเบาะไปอย่างเงี้ย เป็นรถแบบ cruising มาขับใน track มากๆก็ยาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ สนามนี้น่ากลัวอยู่เรื่องหนึ่งคือ run off มันไม่ได้เยอะ มาเอา mood แล้วกัน รู้สึกได้เลยนะครับว่าคันนี้มันไม่เหมาะกับการวิ่งในสนามมากเลย แม้ว่ามันจะแรงเยอะ อาจจะเหมาะกับอย่างน้อยบุรีรัมย์อะไรเงี้ยที่นี่แบบโค้งมันเยอะไปหน่อย ผมว่าไม่เหมาะเพราะว่าน้ำหนักตัวมันเยอะมาก ยางเสียหมดนะครับ เข้าโค้ง S1 นี่100นี่100นิดนิด ดูทางลงนี้ผมเสียวมากเลยอะแบบกลัวเบรกเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่ารถมันหนักมากแล้วเบรกไม่ได้อัปเกรดนะเพื่อนๆ มันมีเลี้ยวสี่ล้อด้วยนะเพื่อนๆมันจะแบบอาการเลี้ยวมันจะแปลกๆนิดนึง ผมจะทิ้งระยะจากคันหน้านิดนึงนะครับ โอ้ ให้เขาไปก่อนนะครับรถเขาสนามของจริงเลย มาโล่งเลยครับเอาฟิว เลี้ยวเข้าไปหน่อยสิส้มเน่า จริงๆผมรู้สึกว่ามันไปไกลกว่านี้ได้นะแบบเติมเข้าไปได้อีกอะขับสี่มัน distribute power อะไรสลับไปสลับมาดูฉลาดดีนะ แต่ว่า แค่รู้สึกกลัวเบรกมันเฟดแล้วพุ่งเข้ากองยางอะไรเงี้ยครับเพราะว่า run off มันไม่มีนะครับเอาแบบกลับบ้านหรูๆเท่ๆดีกว่า เมื่อกี้ปิด traction มันมีออกนิดนึงนะแต่ว่าแบบมันปึ๊บกลับมาแป๊บเดียวเลย
ครับตอนนี้ชุด standby แล้วครับ
วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาน่าจะมีเวลาแปะให้ดูตรงกระดาษตรงนั้นนะฮะซึ่ง ผมรู้สึกว่ารอบนี้รถมันเยอะกว่าปกตินะมันก็เลยไม่ได้เป็นการวิ่งจริงจังหรือผมอาจจะคาดหวังมากเกินไปถ้าคาดหวังขนาดนั้นผมว่าผมมาเช่าสนามพีระแล้วมาวิ่งเองดีกว่าผมคิดว่ามันคงเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่ามา meeting สังสรรค์แล้วมีกิจกรรมลองเป็นการขับรถเล่นในสนามเพราะว่าอย่าลืมนะครับพอคนสนใจเยอะสนามมันก็ขนาดเท่านี้แหละมันก็ต้องวิ่งได้เท่านี้แต่อย่างน้อยทั้งหมด30นาทีมี session เช้าเที่ยงบ่ายให้วิ่งนั่นเองนะครับก็คิดว่าพอหอมปากหอมคอกับคนที่มาแน่นอนอยู่แล้วนอกเหนือจากวิ่งอ่ะที่ผมสนใจสุดเลยก็คือมาดูรถแข่งที่ทีมร่มไม้ริมนากับ Rising Sun เอารถมาโชว์นะครับ BMW M4 Competition คันนี้นะครับ G82 ให้ดู คันนี้ผมเห็นตอนที่ผมไปที่ The Shine Masterpiece นะครับ น่าจะติดตั้ง part อยู่ น่าจะนั่นแหละหมายถึงว่าเตรียมมางานนี้เนี่ยที่ผมบอกงานที่มันเป็น Prepreg Dry Carbon นะครับ มันจะมีความเรียบเนียนสวยงามกว่า Wet Carbon คือก่อนหน้านั้นผมก็รู้สึกว่าทำไมงานคาร์บอนเนี่ยมันเป็นงานอะไรที่แบบมันเอาแน่นอนไม่ได้เลยทำไมมันมีคนพูดถึงมีเกรดนู้นเกรดนี้มีหลายเกรดมาก โอเค ผมก็มารู้หรือมาฟาวเอาได้หลังจากที่คุยกับพี่เอ็มนะครับ The Shine Masterpiece ซึ่งงานที่ดีที่สุดเนี่ยของศูนย์เนี่ยมันน่าจะอารมณ์ PPEX Dry Carbon เหมือนกันนะครับ ก็ราคาจะแรงมากถ้าเพื่อนๆเล่น BMW อย่างผมโดนกระจกข้างไปล่าสุดคู่หนึ่งนะ 60,000 นะ แค่ครอบนะครับ แพงมากจะดีกว่าไหม ถ้าเราลองมาเล่นอะไรแบบนี้ แล้วที่สำคัญเลยราคาไม่ได้แรงด้วยนะครับ ผมศึกษามาแล้วนะ รอบคันไม่เกิน 100,000 กว่าบาท อันนี้แล้วแต่ชิ้นนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเกี่ยวกับงานคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ลองมาดูที่ Craftech The Shine Masterpiece ได้นั่นเอง คลิปก็จบเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็สามารถกด Super Thanks ให้ผมได้นะครับ หรือว่าจะสนับสนุนคอลเลกชันตัวตึง 402 เมตร ฝั่งนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ